กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามคำเรียกร้องไม่ได้ทำ tutorial มา สองสาม อาทิตย์นะครับนักศึกษาก็บ่นคิดถึงนะฮะใครคิดถึงยกมือขึ้นนะครับสำหรับ part หนึ่ง part สอง และ part สามนะ part หนึ่งจะเป็นเรื่องของการใช้ render layer นะครับ part ที่ สอง จะเป็นเรื่องของ occlusion แล้วก็ part ที่ สาม จะเป็นเรื่องของการ comp ใน After Effects นะครับเพื่อไม่เสียเวลามาดูกันเลย Match Lighting นะครับหวังว่าหลายคนที่รอคอย tutorial อันนี้นะฮะคงจะนำไปใช้ประโยชน์ในทางที่ถูกต้องนะครับนะฮะอ้าวกลับมาดู Match Lighting ก่อนอื่นนะครับผม create camera มาหนึ่งอันนะฮะกด Ctrl A นะครับไปที่ environment นะครับ create นะฮะกด create image plane ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะได้รูปภาพ ทีนี้รูปภาพอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ใน source image นะครับ อันนี้ background ของผม คุณต้อง match ก่อนอื่นเนี่ย คุณจะต้องมองเข้าไปในกล้องก่อนนะฮะ ไปที่ panel look through selected หมุนนะฮะ หาองศาของกล้องนะครับ ให้ match กับตัวละครนะฮะ <coughs> match องศานะฮะ ว่า เฮ้ย ตัวละครของเรา มุมกล้องของเรานะฮะ match กับ background ยังไง รู้สึกว่าให้มันอยู่ด้วยกันได้นะฮะ องศาได้นะครับขนาดของตัวตัวละคร สเกลต่างๆนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะล็อกมุมกล้องก่อนนะฮะ เพราะว่าอะไร เราจะได้ไม่คลาดเคลื่อนมันนะฮะ lock selected นะฮะ lock selected ปั๊บก็ถูกล็อกนะครับ and then next we gonna create the lighting นะฮะ The first light I'm gonna introduce you is a key light ถ้าเปรียบก็เหมือนแสงพระอาทิตย์นะฮะ key light เนื่องจากว่าบรรยากาศของเรา environment ของเราเป็นบรรยากาศรอบนอกนะฮะ the key light นะครับ เราต้องก่อนอื่นนะฮะ เราต้องเช็คก่อนว่า โอเค องศาของพระอาทิตย์ของเราเมื่อเทียบกับ reference ด้านหลังนะครับ then next we gonna see the angle of the light นะฮะ ก็ใช้ manipulator นะครับกำหนด direction ของ light นะฮะ ว่าควรจะอยู่ประมาณไหน one o'clock อันนี้วันบ่ายโมงนะครับ อันนี้ key light นะฮะ สังเกตดูว่า key light นะครับ ปรับ intensity มากขึ้นหน่อยนะฮะ แล้วก็ shadow นะฮะ หลายคนมักจะวันนี้เราใช้ ray trace shadow นะฮะ ทำไมถึงต้องใช้ ray trace shadows นะฮะ เพราะว่า ray trace shadow เนี่ยให้เงาที่ใกล้เคียงกับเงาที่เป็นธรรมชาตินะฮะ ก็คืออาจจะไล่จากน้ำหนักเข้มแล้วก็ไปอ่อน แล้วก็fade จางออกไปได้ เห็น angle ของ light นะครับ ลักษณะจะใกล้เคียงกับ reference ที่เราได้นะฮะ ลักษณะทีนี้ต่อมาหลังจากที่เราได้ shadow แล้วนะฮะ light angle นะฮะ จะปรับเขาเรียกว่าอะไร fade out นะฮะ หรือว่าขอบของ shadow เนี่ย ให้ดูsoft ขึ้นหรือฟุ้งกระจายมากขึ้น ถ้าตัวเลขมากขึ้นนะฮะ ก็จะ Soft หรือ fade มากขึ้น อันนั้นก็น่าจะเหมาะกับเวลานะฮะ around five p m หรือว่าส่วน shadow rays นะฮะก็คือ quality ของเงานะฮะปรับเพิ่มขึ้นได้นะฮะเพื่อให้ smooth มากขึ้นเงาละเอียดมากขึ้นนะฮะ Ray Ray depth limit นะฮะปกติแล้วเนี่ยจาก หนึ่ง มันก็โอเคนะฮะเป็น ศูนย์ จะไม่มีเงานะฮะหนึ่งก็โอเคจากฐานของเงาจากตัว character ที่พื้นนะก็ไล่ออกไปนะฮะในบางครั้งนะฮะ เรามองไม่เห็น Shadow มันไปไม่ถึงตัวละคร เช่นขอบตาหนึ่งไปสู่อีกขอบตาหนึ่งนะฮะซ้ายไปขวาเราอาจจะต้องเพิ่ม depth limit นะฮะมากขึ้นเพื่อให้ ระยะห่างของเงาของฐานจากพื้นเนี่ยมันกระจายมากขึ้นทำให้สามารถ เงาเดินทางไปได้ถึงนะฮะ We gonna create the rim light, fill light นะฮะด้านหน้าแล้วก็ back light ด้านหลังนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผมจะปรับนะครับค่าแสงอ่อนๆนะผมจะเริ่มจากประมาณสักจุดสองแล้วกันนะฮะโดยเฉลี่ยพร้อมๆกันนะฮะ one นะ the first one is only the key light นะครับ only key light uh, the second นะฮะ uh เราจะเห็นความแตกต่างนะฮะระหว่าง มี key light ดวงเดียวนะฮะเราเพิ่ม rim light นะครับ fill light แล้วก็ back light คลิกที่นะฮะ render view นะครับ ไปที่ indirect lighting นะครับ uh, firstly click global illumination นะครับ uh, final gathering uh, accuracy ปรับสัก สามร้อยแล้วกันนะฮะเบื้องต้นเอาชิวๆนะครับ ต่อมาไปที่ image based lighting นะฮะ create นะครับ ไปเอาภาพ เอช ดี อาร์ นะฮะ ในที่นี้ผมเลือก Castle number three แล้วกันนะฮะ ที่ไปหามาได้นะครับปั๊บหลังจากนั้นนะฮะ ปรับนะครับองศาของแสงนะฮะให้ อยู่ direction เดียวกับ key light นะฮะ ตอนนี้ผมรู้อยู่แล้วว่า key light ผมอยู่ซ้ายมือนะครับ เสร็จเรียบร้อย ผมปรับ ให้ นะฮะองศาของพระอาทิตย์นะครับของ image based lighting นะภาพ เอช ดี อาร์ เนี่ย นะฮะใกล้เคียงกับองศาของ key light ความแตกต่างระหว่างนะฮะภาพแรกตั้งแต่เราเดินทางมาภาพแรกมี key light นะ the first key light and second we uh, put on the fill light, rim light and back light นะครับ ต่อมาเราใส่ภาพ เอช ดี อาร์ ช่วยในการจัดแสง เราจะเห็นว่าตอนนี้ บรรยากาศนะครับ the environment ของ background ที่อยู่สีฟ้า บรรยากาศของภาพ เอช ดี อาร์ ที่มีลักษณะสีที่ใกล้เคียงกันนะฮะทำให้ Object ของเรามีโทนสีที่ใกล้เคียงกับ Environment นะฮะ Far Clip Plane ของ Camera เนี่ยอยู่ตื้นเกินไปหรือสั้นเกินไปเราจะเห็นลักษณะเอฟเฟกต์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ View นะครับ Select Camera ที่เราอยู่ในมุมกล้องนั้นนะครับ ไปที่นะฮะเลื่อนไปที่ Far Clip Plane นะฮะเพิ่มระยะทางให้มันนะศูนย์สักสองสามตัวนะครับ เราก็เห็นว่า Far Clip Plane ถูกล่นถอยออกไปอยู่ด้านหลังนะก็ให้ระยะมากขึ้นในการ render นะ render layer เนี่ยนะครับ จะอยู่ช่องที่ สอง ต่อจาก display layer นะครับ อันที่ สาม ก็คือ animation layer อันนี้ไว้ตอน animate ซ้อน layer สำหรับ Project นี้เราจะใช้ render layer ก่อนนะฮะ master layer ก็คือ layer แรกที่เราเห็นอยู่นะครับต่อมานะฮะเราต้องการ render เฉพาะ character อย่างเดียวนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับผมก็เลือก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 นะฮะในกรณีนี้เนี่ยก่อนที่จะเลือกเนี่ยผมได้ปิดจอยไปแล้วนะฮะเราจะเห็นแล้วว่าถ้าเรานะฮะอันนี้คือจอยคือกระดูกนะครับอตอนที่ไปที่ไปผมไปที่โชว์นะครับ ผมปิดจอยนะฮะเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มีอุปสรรคในการ selection ของผมนะครับ ให้ง่ายต่อการ selection เพราะ joint render ไม่เห็นแล้วก็เราหมดขั้นตอนของ animate ไปแล้วนะครับ ต่อมาผมก็เลือกเลยนะครับ เลือกเลือกวัตถุนะฮะที่ผมต้องการนะครับ L hand C ตัว control ผมไม่ต้องการเพราะ curve render ไม่ได้อยู่แล้ว floor เอาไหมไม่เอานะผมจะเอาแต่ character อย่างเดียว key light เอานะครับ fill rim backlight แล้วก็ mental ray นะครับ ตัว เอช ดี อาร์ ไอ นะครับ ทั้งหมดประมาณนี้ ผมก็คลิกไอคอนทางด้านขวามือสุดนะครับ ที่เป็นลูกบอลนี่เป็น create new layer แล้วก็ assign selected object แบบ auto ให้เราเลยนะ คลิกเลยครับ ตอนนี้ layer เนี่ยก็จะมีแต่นะครับ วัตถุที่ผมต้องการที่จะ render นะครับ double click ตั้งชื่อเป็น body อ่านะครับนะ and then นะฮะลอง test render ดูว่า เอ๊ะมันมาถูกต้องไหม แต่ก่อนอื่นผมจะปรับไปมุมกล้อง camera ก่อน หลังจากที่เรา add layer ของ body เข้ามานะฮะ ก่อนเรามีพื้นนะครับ ตอนนี้เราไม่มีพื้นแล้วนะฮะ เอาพื้นออกไป เราจะ render เฉพาะตัวละครของเราเท่านั้นนะฮะ แต่เรายังมีอะไรครับ background เดี๋ยวต้องปิด background แล้วก็ปิดภาพ เอช ดี อาร์ ด้วยเพื่อเราจะได้เอาเฉพาะ character อย่างเดียวนะครับ ก็ view select camera นะครับ Control A นะครับ ไปที่ environment ของเรา คลิกทางด้านขวามือนะครับ image plane ใน display mode นะครับ ปิดเป็น none นะครับ ปิดรูปภาพไปนะครับ body layer นะฮะ เราจะเห็นว่า เราสามารถเช็ค Alpha Channel นะฮะเช็ค Alpha Channel ได้นะครับ Color ยังติดภาพ เอช ดี อาร์ มา ขึ้นอยู่กับเราเราจะเอาไว้ก็ได้ไม่เอาไว้ก็ได้แล้วแต่เรา แต่เดี๋ยวอาจารย์จะปิดให้ดูนะครับ วิธีการปิดนะฮะก็ไม่ยากอะไรเราก็เลือกภาพ เอช ดี อาร์ นะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมกลับไปที่ Render Setting ปรับนะฮะ Common ใน Common ปรับ Preset ของผมนะฮะ กลับไปเป็น เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ ก่อนนะฮะนะกลับไปไซส์จริงๆนะหนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ render นะเราจะเห็นแล้วว่า อ่าตอนนี้ผมได้ภาพ เอช ดี แล้วกันเป็นไซส์ที่ถูกต้อง นะครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะปิดนะฮะ เอช ดี อาร์ ไอ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ อ่าอันนี้คือ Alpha Channel นะครับ โอเค after next นะฮะ คลิกนะฮะคลิกภาพ เอช ดี อาร์ ไปที่ render stats นะฮะแล้วก็ปิด primary visibility we gonna see alpha channel นะครับแล้วก็ color นะครับกับไซส์อ่า half เอช ดี ของผมนะฮะหนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์นะครับอันนี้สรุปว่าเราได้มาละ character นะครับ ใน layer นะครับ render layer ของเราก็มี body นะครับ and next นะฮะเราจะ create shadow only shadow นะครับ ผมก็เลือก character ของผมเลยนะครับ เลือก นะฮะชิ้นส่วนตากับปากเลือกกล้องนะฮะ floor ที่ผมเอาผมเอา key light นะครับ fill light rim light back light นะฮะ พวกเนี้ยไม่เอาเพราะเอาแต่ key light อย่างเดียวเพราะอะไรครับ key light นะฮะ give a shadow นะฮะ only shadow ที่มีก็คือ key light นะครับผมก็คลิก add layer ขึ้นมาใหม่นะครับใน layer นี้คุณจะเห็นแล้วว่าผมมีพื้นมามี floor มาด้วยนะครับผมก็กำหนดเป็น shadow นะฮะ ใน shadow นี้นะครับสิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือว่าพื้นนะผมจะใส่ use background เพื่อรองรับ only shadow นะครับ use background อยู่ที่ไหนก็อยู่บน shelf นะฮะตัวสุดท้ายข้างปุ่มสีดำเนี่ยนะฮะนะครับอันนี้คือ use background นะครับชื่อมันจะบอกเลยว่า use background แล้วก็คลิกเลยครับ assign วิธีเช็คว่าเอ๊ะ use background มาไหมเรากดเลขห้าดูนะฮะถ้าเป็นสีเขียวในเบื้องต้นเนี่ยถือว่าถูกโหมดแล้วนะฮะปรับขึ้นไปข้างบนนะครับผมไปที่ use background นะ use background ผมปิด specular color นะครับปิด reflectivity ปิด reflection limit นะฮะให้เหลือแต่ shadow mask อย่างเดียว ปิดนะฮะ specular reflectivity reflection limit เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ shadow มานะฮะเราเห็นแล้วว่าเราจะได้ shadow มา แต่ปรากฏว่าอะไรครับ background ยังติดมา character ยังติดมา เราไม่ต้องการ character ตัวละครนะฮะ we don't need it นะครับ uh, we need only shadow so นะฮะ What we gonna do next? อ่าโอเค ปิดอะไรบ้าง ผมจะปิดตัวละครก่อนนะฮะ เหมือนกับสอนในชั้นเรียนไปแล้วคืออะไรครับ เลือกตัวละครนะฮะ ใน Shadow ของผมเลือกตัวละคร ผมไม่เอาพื้นนะฮะ เลือกตัวละครทั้งหมด สมมติเดี๋ยวปิดตัวเดียวให้ดูก่อนนะฮะ นะฮะ ปิดอะไรบ้างใน Render Stat ปิด Receive Shadow นะตัวมันเองต้องไม่ receive นะฮะ Primary Visibility เราปิดไป Visible in Reflection ปิดไป Reflection ด้วยนะครับนะฮะ เข้าไปมุมกล้องของเรา See Shadow นะฮะ แล้วก็ตัวละครบางส่วนที่ถูกปิดไปแล้วนะครับ ถ้าเราจะต้องมานั่งคลิกทีละชิ้นส่วนก็คงเยอะอยู่นะฮะ ว่าเอ๊ะจะปิดหมดไหมอย่างไรนะฮะ เรามีวิธีนะฮะ เราจะใช้ attribute spreadsheet นะครับเเลือกตัวละคร อุ้ย โทษทีฮะ เลือกตัวละครนะครับ ไปที่ Windows นะครับ General Editors นะฮะ แล้วก็ Attribute Spreadsheet เลือกมาเลย มันจะคล้ายๆ Excel นะฮะ โอเค นะครับ เราปิดอะไรบ้าง ไปที่โหมด Render นะครับ uh, visibility uh, reflection reflection shadow cast shadow เปิดนะฮะ receive shadow ปิด uh, primary visibility ปิดนะครับ วิธีการคลิกเราก็คลิกเลยนะฮะ อันไหนเราจะปิดบ้างเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กด Shift กด ศูนย์ จะเป็น off นะฮะ กด หนึ่ง จะเป็น on นะครับ อย่างนี้กด ศูนย์ แล้วปิดเลยนะครับ receive shadow นะฮะ ปิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปิดไม่มีนะฮะ ต่อมา cast shadow เอาไหม เอา เพราะว่าตัวมันต้องส่องเงานะฮะ ต่อมา visibility in reflection นะครับ เลื่อนลงมากด shift ปิดไปนะฮะ reflection กด shift นะฮะ ด้านล่างปิดไปนะครับ ตอนนี้เราก็ปิดเปิดอยู่แต่ only นะฮะ cast shadows นะครับ แต่แล้วเราก็เดี๋ยวลอง test ดูนะว่า ตอนนี้เราได้อะไรครับ ได้ shadow แล้วนะฮะ ได้เฉพาะ shadow เท่านั้นนะฮะขั้นตอนต่อมาเราอาจจะปิดนะครับ สามารถปิดได้ก็คือภาพ เอช ดี อาร์ ที่อยู่ด้านหลัง เพื่อจะเอาเฉพาะ shadow จริงๆ เราก็ทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ไม่เอาออกก็ได้เหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรผิดนะครับ ก็เลือกด้านหลังนะครับ ปิด primary visibility ไป แล้วก็ render ออกมาเฉพาะ shadow เท่านั้น ตอนนี้ layer shadow นะฮะ ตอนแรก render มาเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับนะ do not panic นะครับ uh, if you check the alpha channel is gonna come นะฮะ นี่คือ shadow เนื่องจาก shadow มันเป็นสีดำออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจเราสามารถเช็คได้นะครับ โอเค shadow มาละนะครับ เราก็ได้ body shadow นะครับสอง layer แล้วนะครับ and then next we're gonna create the ambient occlusion นะฮะ